เป็นวาสนาต้นดอกวาสนายังบุเพิ่นว่าอยู่น่ะแต่ว่าบ่ต้นกล้วยเด้
เออเพิ่น ครับ
เป็นดอกก็บูชาอยู่เพิ่นว่า
อืม ปู่อัน ตรงนี้เพิ่น เพิ่นปลูกไว้นี่มันเป็นจังไดก็ปู่คือได้เห็น
ปลูกต้นไม้ดอกไม้มันเกิดเป็นกล้วยนะ
เพิ่น ครับผมโอ้ต้นดอกไม้มันออกปีบ่ปู่
เป็นกล้วย แม่น
มันออกปีคือต้นกล้วย
แม่น
แต่ว่าใบมันก็คือใบกล้วยเด้เนาะปู่เนาะ
แม่น
แต่ว่าบ่แม่นต้นกล้วยแม่นบ่ปู่
บ่ต้นกล้วยเนี่ย
อืม
บ่แม่นต้นกล้วย
ครับ อันมันเป็นต้นอีหยังปู่
ต้นเป็นวาสนาต้นดอกวาสนายังบุเพิ่นว่าอยู่น่ะแต่ว่าบ่ต้นกล้วยเด้
เออเพิ่น ครับ
เป็นดอกก็บูชาอยู่เพิ่นว่า
อืม ครับผมอืม
เอาไปบูชาอยู่น่ะมันเกิดเป็นกล้วยนี่
โอ้เพิ่นเอาดอกไม้เอาหยังไปบูชาอยู่
แม่น
แต่ว่ามันผัด มันแปลกที่ว่ามันออกปีคือกล้วยแม่นบ่ปู่
แม่นแม่น ปีกล้วย
อืมมันออกตลอดละไปปู่นี่
ออกได้ท่านพอเดียนไป
อ๋อ บัดนี้อันให้เฮือนเพิ่นถือ
ไปแก่เพิ่นก็เลยบอกนะ
อ๋อมันแปลกๆซื่อๆ
เพิ่นแปลก
อืม แต่ว่าเพิ่นก็บ่ทันได้มาเบิ่งว่าเห็นเลข
แม่น
ก็เพิ่นสิบ่ถือกันเถาะ
แม่นเพิ่นบ่มาในนี่นะว่าเนาะ
เออ ครับ ครับเพิ่นฝันเกี่ยวบ่ปู่เฮ็ดจั่งใด
จังได๋เว้ยก็บ่ได้ถามมันสิมันเกี่ยวจังไดบุ
เออ เจ้าของบ้านเพิ่นบ่อยู่แม่นบ่ปู่
แม่นบ่อยู่
อืมครับ
ก็
อันบ้านเลขที่เพิ่นบ้านเลขที่หยังคือปู่
76บ่
76
76 ว่าบ่
โอ้โอ้ตั้งงวดอ๋อมันออก767มานี่เพิ่นเลยมาเห็นติปู่
แม่นแม่นนี่ล่ะ
อ๋อครับผม เพิ่นก็เลยสงสัย
เพิ่นเลยสงสัย
ว่าแม่นไอ้ หม้องนี้บ่เพิ่นให้โชคบ่ติปู่
แม่น
อืม ครับเอา FC ที่พา FC ไปเบิ่ง เป็นต้นไม้ออกปีคือกล้วยเด้อครับเด้อ FC ครับ อืมนะครับเนาะมันออกปีคือกล้วย อืม โอ้
แปลกๆอีหลี
ปกติ อันดอกเก่ามันสิเป็นจังซี่บ่ปู่
นี่นี่นี่ แม่นล่ะมันเป็นจังซี่ล่ะแต่กี้ดอกเอา
โอ้ครับผม
เนี่ยล่ะเนี่ย
อ๋อมันเป็นลักษณะนี้
แม่นนี่ล่ะ
อืมครับ FC ครับเป็นดอกลักษณะนี้เนาะครับเนาะ
มันกำลังสิเกิดอีก
ครับอืม แต่ว่ามาแปลกแต่ว่าดอกนั่นมันออกเป็นกล้วย ปกติดอกมันที่เป็นลักษณะนี้ครับพี่ครับนี่
มันนี่แหละ
นี่ออกใหม่ๆด้วยตัวนี้
มองไหม
โอ้มีอยู่ห้าดอก
มันจะเป็นแบบ อันนี้
อืม
นี่มันเด้อ
ครับ มีอยู่ห้าดอก อืมบัดนี้ ก็เลย เอามาเบิ่งแปลกๆคือดอกกล้วยครับ
นี่ ตัวนู้น
โอ้ครับ
ดีกว่าเลย
อืม เอาอันนี้มันเป็นดอกเป็นคล้ายๆดอกกล้วยแต่ออกเป็นหมากคือหมากกล้วยอีหลีครับอยู่ซี่ครับ แต่ว่าแปลกว่าต้น เพิ่นเอิ้นต้นอีหยังก็บ่ฮู้เนาะครับเนาะ มันมีจักหน่วยนี่มี 1 2 3 4 อืม
เดี๋ยวเรียกจับไปเลยเอาจับ
อืมครับโอ้
อ๋อ
ปู่เห็นเป็นเลขหยังปู่
มาเลขเก้าเลย
เก้าบ่
มัน9 6 7
อืม โอ้อยู่ปีกล้วย มันออกลูกมา
นับ
อัน
เป็นหนึ่ง
หวีหนึ่งมีอยู่สามมีอยู่สี่หน่วย
สี่
หวีสองก็มีสี่หน่วยหวีสามนี่มีอยู่สามหน่วย
นี่เท่าไหร่ที่สามเลย
หวีที่สี่เนี่ยหวีที่สี่ก็มีสามคือกันปู่ อืม โอ้เลขสี่ปู่จังได
เนี่ยนะ
อืม
เอาได้ไหมเอาแค่นี้เนาะ
มาแปลก แปลกแปลกครับก็เห็น
จ่ายแล้วเนาะ
ครับผม อันเห็นต้นกล้วยนะครับเด้อต้นกล้วยครับดอกคล้ายๆมีดอกเดียวมันเป็นคล้ายๆดอกกล้วยครับนอกกันกับดอกธรรมชาติของมัน เป็น ดอกธรรมชาติกับมีต้นนี้เพิ่นเลยว่ามันเป็นคือกล้วย นะครับเนาะ เป็นหมากคือหมากกล้วยซ้ำแต่บ่แม่นต้นกล้วยครับพี่ครับ ดอกมันลักษณะคล้ายๆกัน มีต้นเดียว ที่แปลกกว่าหมู่ครับพี่ครับ อยู่นำกันหลายๆต้นดอกปัดดอกอย่างอื่น อันนี้มันเป็นอันหนึ่งเนาะครับเนาะ เอาแต่ว่าสิเห็นเป็นตัวเลขบ่แอดยังบ่ทันเห็นเด้อครับเด้อเพราะว่ามันแจ้งโพดเนาะครับเนาะ เอาสิดึงผ้าเข้ามาไกลๆให้เราเมืองครับพี่ครับว่าเห็นตัวเลขตัวใดเนาะครับเนาะ คือลมพัดมันบ่นิ่งครับพี่ครับลมพัดมันก็กวยไปกวยมาธรรมดา ก็ขึ้นอยู่กับบุญและวาสนาเนาะครับเนาะเพิ่นเห็นแปลกๆเพิ่นก็เลยมาให้แอดมาถ่ายให้เบิ่ง ครับ FC ครับ เพิ่นว่าคามีโชคลาภบ้านเลขที่เพิ่น67เนาะคันว่างวดนั้นที่มันออกปีใหม่ๆคือออกมาแล้วเพิ่นก็ได้บ้านเลขที่เพิ่น67ว่าซั่นครับ FC ครับตามเพิ่นบอกให้ฟังเลยครับเด้อเข้าๆแต่ว่าโตเพิ่นแท้เพิ่นบ่อยู่ครับเพิ่นไปธุระเพิ่นก็เลยว่ามาถ่ายทำเอาโลดว่าซั่นว่า ให้กับ FC ทุกท่านทุกคนเนาะครับเนาะ เป็นดอก คล้ายๆดอกกล้วยครับ FC ครับ แอดบ่ทันได้จับเบิ่ง มันขึ้นมาสูงนี่ครับ โอ้
76/1 76/1
76/1ว่าซั่นครับ FC ครับ
บ้านที่
เพิ่นก็ถืองวดที่แล้วงวดออก76 67เนาะครับเพิ่นก็ได้ แล้วมันก็ออกมา อันนี้เป็น งวดที่2ครับ FC ครับงวดที่2นี่มันออก78 78นี่เพิ่นได้คือบ่ก็บ่ฮู้จักครับ FC ครับ เพิ่นได้คือบ่ก็บ่ฮู้จักเนาะครับเนาะเพราะว่าปีกล้วยก็เป็น8กล้วยตอนนั้นมันออกมาแค่2หวีครับพี่ครับออก4หน่วยข้างล่างแล้วก็3หน่วยข้างบนมันก็ออกเป็น7 78บาทนี้อันนี้มันออกมาใหม่ครับพี่ครับ3 2หวีหวีละ3หน่วยนี่ครับพี่ครับ หวีละ3หน่วยมีอยู่2หวี ครับ กับบ่แน่นะครับเด้อให้ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณลองเบิ่งครับ ปีกล้วยก็ เป็น8เนาะครับเนาะ3มันก็3หน่วยอยู่แล้วครับหวีละ3หน่วยนะครับอยู่ที่ครับนี่ครับเหลืออยู่3หน่วยอันนี้ก็เหลือ3หน่วยเช่นกัน เนี่ย แม่นอีหลีครับอยู่ที่ครับมีอยู่3หน่วย มี3หน่วย นี่เอา
ใช่
ปีกล้วย ห้วยเลข4อุ้ย
เลขห้ามเลย
ครับ FC ครับเดี๋ยวแอดที่ไปเบิ่งอีกครั้งหนึงครับเนาะเพราะว่าเห็นเลขยังอยู่ปีกล้วยในยักน้อยมันแดดจ้าโพดมันบ่เห็น ก็สิเฮ็ดตัวเลขไว้เบิ่งนะครับเด้อ เบิ่งคล้ายๆหนึงปูว่าคล้ายๆเลข9ว่าซั่นครับ FC ครับ แต่ว่าหน่วยมันมีอยู่3หน่วย มื้อนี้เนาะครับเนาะมันออกมาได้3หน่วย กับปีกล้วยปีหนึง ครับ ปีกล้วยปีหนึง นะครับเอา นะครับเบิ่งพิจารณาเบิ่งดีๆเด้อครับเด้อ FC ครับมักกะจัดขัดกะพัน เพิ่นมีโชค ย้อนบ้านเลขที่ของเพิ่น ครับเนาะ7667บ้านนี้บ้านเลขที่167บัดนี้ปู176
761
761ครับ FC ครับบ้านเลขที่เพิ่น761แต่ว่า67เพิ่นได้ไปแล้วเรียบร้อยเนาะครับเนาะ งวดที่2นี่ปีกล้วยออกมาเห็นพอดี ครับ แล้วเพิ่นได้บ่78ก็ยังบ่ทันได้หูถามเพิ่นนะครับเนาะ FC ครับ ครับเป็น ปีกล้วยแปลกๆนะครับเด้อผู้ใดมีโชคลาภเนาะครับเนาะให้เบิ่งด้วยความเพลิดเพลินก็ได้ครับเบิ่งด้วยความ มักความชอบมาก่อนเนาะ ชมด้วยการความเพลิดเพลินครับมักกะจัดขัดกะพานครับ FC ครับขึ้นอยู่กับโชควาสนานะครับเด้อสิเห็นตัวเลขตัวใดเนาะครับเนาะ ก็ให้ FC ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ FC ครับ แอดก็เป็นเพียงแค่แนวทางเป็นเพียงสื่อกลาง นะครับเนาะ มาเห็นของแปลกๆก็เลยถ่ายทำให้ FC เบิ่งแบบ เป็น คล้ายๆต้นกล้วยครับ คล้ายต้นกล้วยแต่บ่แม่นต้นกล้วยเนาะครับเนาะผู้ใดฮู้จักพืชชนิดนี้ก็บอกได้เด้อครับเด้อแต่ว่าต้น ข้างๆเคียงๆกันนี่บ่ออกคือกันนี่ครับ ออกเป็นดอกออกเป็นนั่นมีต้นเดียวนี่ครับ FC ครับใบคือกันต้นคือกันอันเดียวกันแต่ว่าออกปีกล้วย เป็นปีนะครับเนาะ มีหน่วยทั้งหมดหัน6กับ14หน่วยครับ FC ครับ เดี๋ยวนี้มีหน่วยทั้งหมด14หน่วยกับปีกล้วยปีหนึ่งนะครับเนาะ หวี ละ4หน่วยมีอยู่2หวีแล้วก็หวีละ3หน่วยมีอยู่2หวีครับก็เป็น10 14ครับ FC ครับ14หน่วยกับปีกล้วยปีหนึ่งแดงจึ่งครึ่งงามขนาดครับ FC ครับ เอามักกระจัดขัดกระพานนะครับเด้อไปตีเอาเนาะครับเนาะแล้วแต่โชควาสนาผู้ใดมั่นครับ FC ครับ ขึ้นอยู่กับบุญบารมีคันเพิ่นที่ให้เพิ่นกะเฮาก็ตีถือกันล่ะเพิ่นว่าผู้ที่ถือซื้อไปจังได๋ก็ถือผู้ที่บ่ถือบอกตรงมาได้ก็บ่ซื้อก็บ่ถือคือเก่านะครับเนาะเพิ่นก็เลยเอิ้นว่าขึ้นอยู่กับบุญเนาะครับ FC ครับ มักกระจัดขัดกระพานนะครับเด้อ
ลงท้ายลงท้าย ลงท้ายผู้ปกครองเก่านะ
ครับผม เอา FC ครับกะ สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะกะให้เบิ่งปีกล้วยครับ FC ครับ ปีกล้วยคันมีโชคนะครับเนาะเอาขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ